หิวเปล่า หิวเปล่าจ๊ะ หิวเปล่าเช้านี้สระผมให้แล้วหายคันหัวยัง หายคันหัวยัง สระผมอาบน้ำสระผมแล้ว ไหนตื่นแล้ว ตื่นยัง ยังเพลีย มือก็ไม่บวมแล้ว ยังบวมอยู่นะแต่ว่าวันนี้มือยุบแล้วนะ เนี่ยเมื่อวานมันจะเป่งเลยนะคะ วันนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วเราต้องรักษาความเหี่ยวให้กลับมาคงสภาพเหมือนเดิม ยายทุม ยายทุม ได้ยินเสียงนี้หลับดีกว่า รำคาญไหม อ่ะตื่นตื่นตื่น shake hand shake hand shake hand.